ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ แต่เราก็แต่งตัวนะคะ เหมือนไปทำงานนะคะ ใส่สูททำงานที่บ้านนะคะ จะได้มีแรงฮึดในการทำงานนะคะ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ 5 โมงเย็น เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเลาะรอบบ้านกันนะคะ ไปดูว่ารอบบ้านมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เราก็จะไปเก็บไข่ไก่นะคะ ซึ่งเราเลี้ยงไก่ไว้7ตัวนะคะ เราจะไปดูว่าวันนี้จะให้ไข่กี่ฟองนะคะ เดี๋ยวเราไปเลาะรอบบ้านกันค่ะ ก่อนอื่นไปหาเกิบก่อน นะคะ ตอนนี้เดินรอบบ้าน <laughs> หนึ่งรอบแล้วยังไม่เห็นเกิบนะคะ เจอเกิบแล้วเราเกิบก่อนนะคะ มุมนี้จะเป็นต้นกล้วยนะคะ ที่ปลูกไว้เป็นต้นกล้วยเสาเอกเสาโทที่ขึ้นบ้านใหม่ เราก็ทำเป็นซุ้มนะคะในอนาคตก็จะเป็นซุ้มมัลเบอรี่นะคะ มาถึงตรงนี้เราปลูกพริกนะคะ ปลูกพริก นะคะ จะเก็บไว้นะคะลูกมะเขือนะคะ อันนี้มะเขือ มามุมนี้มุมรกๆนี่มีอะไรบ้างนะคะ มุมรกๆนี้มี ต้นกาแฟนะคะ ต้นกาแฟ เคยลองซื้อมาปลูกไว้ตั้งแต่อยู่หอยังไม่ย้ายมาอยู่บ้านก็ ยังมีชีวิตรอดนะคะกำลังแทงยอดนะคะ อันนี้เป็นผักสวนครัวเห็นไหมคะไอ ภูคาวใช่ภูคาวกินกับลาบนะคะภูคาว อร่อยมากแล้วก็จะเป็นผักนะคะที่ปลูกไว้อันนี้ผักก็จะไม่เยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอมสดนะคะ จะเป็นใบมิ้นท์นะคะ มิ้นท์นี่จะเหมือน หมักฝรั่งเลยกินจะสดชื่นมากนะคะก็ จะเป็นชะพูนะคะ ตะไคร้ ด้านนี้ ค่ะตะไคร้อยู่ด้านนี้ อะไรนะกะเพราควาย กะเพราควายเดี๋ยวเรียกว่า อะไรวะยี่หร่าตรงนี้เป็นมะละกอนะคะ มะละกอที่ มีใครอยากได้กะเพรา อยู่สวนเลยเยอะมาก โรสแมรี่ โรสแมรี่อยู่ข้างกันกับ สะระแหน่นะคะ อันนี้จะเป็นผัก ที่รอ เอาเมล็ดพันธุ์นะคะ นี่ ดาวเรือง ตอนนี้เราเพิ่งเอากุหลาบมาลงแปลง มาลงดินนะคะเอากุหลาบลงดิน สวยไหม สวยไหมล่ะ หนูสวยไหม มา ตอนนี้เราอยู่หน้าคอกไก่แล้ว เราจะหาทางไปหาไก่ นี่เราได้ฟักทองที่ เรานึ่งไว้กินไม่ทันเดี๋ยวเราจะไปแลกไข่ไก่ ดูพอไก่มันเคยได้ออกนะคะพอเห็นคนมันก็ จะมารอออกจากคอก เต็มเลย อ่ะ เราดูว่าเราจะสามารถจัดการมันได้ไหม โดยไม่ให้มันออกจากคอก ไม่เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป นี่ ฮะว้าวไข่ไก่ แม่ไก่ออกไข่วันละกี่ฟองเนี่ย ออกไข่7ตัวนะคะแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เก็บ2 วันนะคะ เก็บไข่กันเลย1 2ออกหมด เต็มไปหมดเลย3 4 <laughs> อันนี้เล็กและแหลมมาก 5 6 7 8น่าจะมีไข่แตกนะ8แล้ว อันนี้อีก 2มี10 ฟอง มีแค่ไข่10 ฟอง